ใครตอบข้อ3ยกมือ ใครตอบข้อ4บ้าง นี่ โอเคหลายๆคนก็เลือกตอบที่แตกต่างกัน โอเคต่อไปข้อที่5นะครับ นี่ข้อที่3เมื่อกี้นี่ข้อที่2ต่อไปข้อที่5ครับ ต่อไป นี่ในตัวเลือก4ข้อนะครับเขาถามว่าการเคลื่อนไหวร่างกายในข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับขณะที่เราเคลื่อนที่นะครับ เนาะ1ท่าเดินไขว้เท้าไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลัง นะครับอันที่2ก้มแตะแล้วก็ยืนเหยียดตัวนะครับ อันที่3ยืนเขย่งแล้วก็กางแขน อันที่4ย่อยืด นะครับ ท่าไหนดีที่เป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ ท่าไหนดีเอ่ย1 2 3 4นะครับ ใครเสร็จแล้วยกมือค้างไว้ข้างนี้ โอเคต่อไป ข้อที่6ข้อที่6การเคลื่อนไหวกระโดดไปข้างหน้า การเคลื่อนไหวนี่แบบกระโดดไปข้างหน้านะครับ <coughs> ส่วนใดของร่างกายมีความสำคัญมากที่สุด <coughs> ใช่ การเคลื่อนไหวกระโดดไปข้างหน้านะครับ ส่วนใดของร่างกายมีความสำคัญมากที่สุดลองคิดถ้าเราจะกระโดดนะครับไปข้างหน้านะครับ1ฝ่ามือ2หัวไหล่หัวไหล่อยู่ตรงไหนหัวไหล่อยู่ตรงนี้ครับ3ช่วงแขน นะครับ4ปลายเท้านี่ ส่วนใดสำคัญที่สุดตอนที่เราจะกระโดดไปข้างหน้านี่ ใครบอกฝ่ามือบ้างนี่ใช้ฝ่ามือ ใครบอกหัวไหล่ ข้อที่2ใครบอกช่วงแขนนี่แขนยาวแขนสั้นนะครับ อันที่4ปลายเท้านะครับ ใครเสร็จแล้วค้างไว้ จะได้ดู โอเคเสร็จกันแล้ว ต่อไปข้อที่7ครับ ข้อที่7นี่เขาบอกว่าการขว้างลูกบอลให้เข้าประตูข้อใดปฏิบัติได้ถูกต้อง คิดภาพตามนะถ้าเราจะขว้างลูกบอลนี่ให้เข้าประตูนะครับ1หมุนตัวนะครับขว้างลูกบอล นี่หมุนตัวก่อนเลยแล้วก็ขว้าง ปัง อันที่2ขว้างลูกบอลให้โด่งสูงๆเลยขว้างไว้ให้สูงๆแล้วก็โด่งแล้วย้อยเข้าประตู อันที่3ขว้างลูกบอลให้แรงที่สุด ขว้างลูกบอลให้แรงที่สุดอันที่4ขว้างลูกบอลด้วยมือข้างที่ถนัด นะครับการขว้างลูกบอลให้เข้าประตูเราควรจะปฏิบัติตามข้อไหนดีที่ถูกต้องที่สุด ขว้างให้เข้าประตูนะลูกเนาะ ขว้างให้เข้าประตูลองคิดตามนะครับเนาะ แต่ขว้างบอลให้เข้าประตูนี่ทำยังไงดี ข้อที่1เขาบอกหมุนตัวแล้วขว้างนี่ อันที่2เขาบอกขว้างลูกบอลให้โด่งสูงเลย นี่ อันที่3ขว้างลูกบอลให้แรงที่สุด นะครับอันที่4ขว้างลูกบอลด้วยมือข้างที่ถนัด ใครเสร็จแล้วค้างไว้ โอเค ต่อไปข้อที่8ลูก ข้อที่8คิดภาพตามนะลูก การนั่งทุ่มลูกบอลนี่กับคู่ของเรานั่งทุ่มลูกบอลนะครับ กับคู่ของเราการใช้อุปกรณ์นะครับเนาะประกอบอุปกรณ์ในการเคลื่อนไหวนี่ ในข้อใดนะครับ ลองดูนั่งทุ่มลูกบอลนี่ เป็นการใช้อุปกรณ์ประกอบการเคลื่อนไหวในข้อใด1เป็นการเคลื่อนไหวแบบขณะเคลื่อนที่ นั่งและทุ่มนี่2เป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ อันที่3เป็นการเคลื่อนไหวขณะย้ายที่ อันที่4เป็นการเคลื่อนไหวนี่ขณะผลัดกัน นี่ผลัดกันทุ่ม นั่งนะลูกเนาะนั่งทุ่มลูกบอลเป็นคู่ กับคู่ของเรานะครับ เป็นการใช้อุปกรณ์ประกอบการเคลื่อนไหวในข้อใดนี่เขาบอกว่าแบบนี้ นั่งทุ่มนะลูกเนาะ อันที่หนึ่งเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่หรือเปล่า อันที่สองเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ไหมลองคิดตามเขาก็ไม่ได้ขยับไปไหนนี่อันที่สามแบบย้ายที่ไหม สองคน ลุกไปไหมอันที่สี่คือผัดกันไหม ผัดก็คือเปลี่ยนตัวกันนี่ อันไหนดี ใครเสร็จแล้วยกมือค้างไว้เดี๋ยวเราไปข้อ9แล้ว เสร็จแล้วต่อไปข้อที่9ใกล้จะเสร็จแล้วอีกหนึ่งข้อ ข้อที่9การเคลื่อนไหวระดับต่ำกว่าเอวเอวอยู่ตรงไหนเอวเราอยู่ตรงไหน ประมาณกางเกงนี่ขอบกางเกงเรานะครับเนาะ ร่างกายนะครับการเคลื่อนไหวระดับต่ำกว่าเอว ร่างกายควรอยู่ในท่าใด ต่ำกว่าเอวลองคิดดูนะถ้าเรายืนอยู่ นะครับการเคลื่อนไหวระดับต่ำกว่าเอว ตอนนี้เรายืนอยู่แล้วก็การเคลื่อนไหวแบบต่ำกว่าเอวร่างกายของเราควรที่จะอยู่ในท่าไหน หนึ่ง ท่ายืนย่อเข่าหรือนั่ง ยืนแล้วก็ย่อเข่าแล้วก็นั่ง สองท่ายืนหรือกระโดด สามท่านอนหรือนั่ง สี่ท่ายืนหรือนั่ง การเคลื่อนไหวระดับต่ำกว่าเอวนะครับร่างกายควรอยู่ในท่าทางใด ใครนึกภาพไม่ออกลองทำท่าตามสี่ข้อนี้ก็ได้ลูก ควรนะครับร่างกายควรจะอยู่ในท่าทางใด ที่แน่ข้อ2นี่ไม่ใช่ละ มีท่ายืนหรือกระโดดก็สูงกว่าเอวละ เป็นการเคลื่อนไหวที่เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างไว้ให้นี่ในต้นชั่วโมง ท่าอะไรดีเอ่ย ใครเสร็จแล้วยกมือค้างไว้ ต่อไปข้อสุดท้ายลูกเนาะ นี่ ฟังพร้อมกันข้อใดเป็นประโยชน์นี่จากการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายที่ถูกต้อง ถ้าเราเคลื่อนไหวร่างกายที่ถูกต้องแล้วนะครับเราจะได้ประโยชน์อะไรนะครับเนาะ หนึ่งเขาบอกว่า เราจะเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย อันที่สองเราจะเคลื่อนไหวได้รอบทิศทางโดยไม่จำกัดเลยนะครับเราจะ เคลื่อนไหวแบบหมุนตัวอะไรต่างๆได้หมดนะครับอันที่สามเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ นะครับ สี่เคลื่อนไหวได้เป็นเวลานาน นะครับประโยชน์ของการควบคุมท่าทางเคลื่อนไหวที่ถูกต้องนะครับ เนาะ จะได้ประโยชน์อะไรนะครับ ในข้อนี้ ข้อสุดท้ายของเราวันนี้ เสร็จแล้วยกมือเลย นะครับ เนาะเดี๋ยว Google Form คุณครูจะส่งไปใน LINE อีกทีนะครับเราก็เข้าไปกรอกชื่อแล้วก็เรียงตามข้อที่เราจดไว้เลย ข้อไหนผิดเราก็ติ๊กติ๊กไว้นะครับแล้วเราก็เข้าไปทำอีกรอบนะครับให้ถูกต้องนะครับ เนาะสามารถทำได้กี่รอบก็ได้นะครับให้เราพยายามให้ได้10นะครับเนาะ วันนี้หน่วยอะไรลูก หน่วยที่4ของเรานะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานใช่ไหมลูก นี่ รู้หรือยังเนาะทวนก่อนการเคลื่อนไหวร่างกาย ขั้นพื้นฐานมีกี่แบบลูกมีกี่แบบใครตอบได้บ้าง นี่ก่อนจะจบชั่วโมงก่อนที่เราจะไปปฏิบัติเทอม2มีกี่แบบ
15 แบบครับครู15แบบ15ครับผมตอบก่อนครับ
ครูใบให้ มี3แบบ
3
มี3แบบ
5แบบ
นี่ในหน้าจอก็มีลูก3แบบแบบที่1แบบอะไร การเคลื่อนไหวร่างกายแบบไหน
แบบ
ก้มงอตัวไปข้างหน้า
กับพี่ครับ
การ ถูกต้องเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับอันที่สองเป็นแบบไหน
เคลื่อนที่
แบบ
การเคลื่อนที่
เป็นแบบเคลื่อนที่
เคลื่อนที่
อันที่สามเป็นแบบไหนลูก
ย้ายของกับอุปกรณ์ครับ
เป็นการเคลื่อนไหว โดยใช้อุปกรณ์ประกอบ
นั่งทำอุปกรณ์ครับ
โดยใช้อุปกรณ์ประกอบ ดังนั้นการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานมีกี่แบบลูก
สามครับ
สามแบบนะครับ ซึ่งท่าต่างๆเราก็จะได้มาปฏิบัตินะครับ ที่ในห้องชั่วโมงเรียนพละอีกทีนะครับ ที่โรงเรียนนะครับ เนาะ วันนี้ก็มาอะไรให้ความรู้ไปก่อนนะครับ ว่าเราจะเรียนอะไรเกี่ยวกับบทเรียนนี้บทเรียนที่ 4 ของเรานะครับ เรื่องของการเคลื่อนไหว ร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับเนาะไม่ว่าเราจะเกิดมาเราก็มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ จนเราเป็นเด็กนี่ป.3 นะครับ พ่อแม่ของเราก็มีการเคลื่อนไหวนี่ ไม่ว่าจะเป็นวัยสูงอายุก็เคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับเนาะนั่นก็คือธรรมชาตินะครับ ดังนั้นเราต้อง จัดท่าทางการเคลื่อนไหวให้ถูกต้องนะครับ
อ๋อเสียงยังไม่ใช่
ใครมีอะไรสงสัยบ้างเอ่ยสำหรับบทเรียนวันนี้นะครับ ใครยัง
ไม่
ใครยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่
ไม่มีครับ
นะครับ
โรงเรียนจะเปิดเมื่อไหร่
โรงเรียนเปิดอาทิตย์หน้าลูกอาทิตย์หน้าเราน่าจะได้เจอกันแล้ว
วันที่5ใช่ไหม คะแม่หนูบอกว่า ปิดเทอมจนไม่ให้เด็กๆไม่อยาก
บ้าน อะไรเกมปีแฟนดูกัน
ลิงก์
เดียบเล่
เสร็จแล้วก็ลงไปแปรงฟัน
หน่วยที่สี่
แปรงฟันเลยค่ะก่อนเรียนจบก่อนค่ะ เรียนเสร็จก่อนค่ะ
เสร็จ
หน่วยที่ 4คุณครูส่งไปให้ในกลุ่มแล้วนะครับ โอเค ใครมีอะไรสอบถามคุณครูอีกไหมใครทักทายเพื่อนๆได้นะวันนี้นะครับท้ายชั่วโมง
เปิดวันที่เท่าไหร่คะ
ถ้าข่าวนะครับล่าสุดที่คุณครูได้ยินน่าจะเปิดวันที่15นะครับลูก ถ้าไม่มีการแพร่ระบาดโรคอีกนะครับ
นี่วันที่แล้ว ครูคะเปิดวันที่15เหรอคะ
ใช่ครับ
ที่จริงเปิดวันที่14แต่เลื่อนมา1วันเหรอ
ใกล้ในวันที่14แล้วครับ
เดี๋ยวรอคุณครูประจำชั้นเราแจ้งอีกทีนะครับ
เราจะเปิดวันไหนคะครูคะ
ครับผม
โรงเรียนจะเปิดเมื่อไหร่
เดี๋ยวรอคุณครูประจำชั้นเราแจ้งนะครับ
ครูคะ
ครับผม
จะเปิด ปี ครูคะ
ครับผม
โรงเรียนจะเปิด สัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรอคุณครูประจำชั้นแจ้งอีกทีนะครับเนาะ แต่ล่าสุดข่าวก็ออกมาว่าน่าจะได้เปิด
ผมจะ CUA ยก ยกอย่างแหละ
ถ้าไม่มีใครสงสัยแล้วนะครับชั่วโมงนี้นะครับวิชาสุขพละศึกษานะครับเนาะ
เดี๋ยวเชียร์ ครับ
ของป.3 เรานะครับ เลิกเรียนจำได้ไหมเอ่ย
เปิด
เลิกเรียนเราทำไง
โรงเรียนบ้านเป็นฝันเย่
1 2 3เรียนบ้านเวียงฝางเฮ้
เฮ้
เดี๋ยวคุณครูขอลองดูแบบออนไลน์หน่อยว่าทุกคนจะทำพร้อมกันไหม เดี๋ยวทดสอบก่อนฟังเสียงครูนะ1 2 3ทั้งหมดเลิกเรียน
หนึ่ง สอง สาม
ลืมกันหมดแล้วลืมกันหมดแล้วนี่ถ้าครูบอกว่า
ผมไม่มีใคร
หนูลืมแล้วค่ะครู
ถ้าตอนเลิกเรียนคุณครูสั่งว่าทั้งหมดเลิกเรียนให้ทุกคนอะไรลูก1 2 3บ้านเวียงฝางเฮ้แล้วก็บายบายนี่ โอเคไหมลูกทำช้าๆนะเดี๋ยวลอง นักเรียนทั้งหมดเลิก
หนึ่ง สอง สามบ้านเวียงฝางเฮ้
<laughs> โอเคลูกเดี๋ยวเจอกัน นะครับเดี๋ยว
ออกเลยได้ไหมคะครู
ครับ เจอกันชั่วโมงหน้านะครับลูกเนาะ มีอะไรก็สามารถสอบถามคุณครูได้ตลอดเนาะ
ยังไม่นอน
Very good night, get the stone my God.
ตา
การเคลื่อนไหวร่าง
ซาเกโร อิซี
ครูครับ
ครับผม
เลยครับ
ออกได้เลยครับ บ๊ายบายเจอกันชั่วโมงหน้าครับ
แต่ผมยังไม่ออก มันออกเอง
บาย
ลาก่อนคุณครูบ๊ายบาย
ครับ